สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับพี่ฝนอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่ฝนนะคะก็จะพาเดินเล่นอีกแล้วนะคะพี่ฝนนะคะก็จะพาเดินเล่นนะคะจากนะคะตรงอวานูเดอร์ชัวซี่ตรงนี้นะคะก็จะเดินผ่านเส้นตรงนี้นะคะแล้วก็จะข้ามแล้วก็มาที่ตรง XO Store ตรตรงนี้นะคะแล้วก็จะเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะคะก็จะเดินไปที่ปาร์คนะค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 ะ พาร์คเอชอร์ซี่นั่นเองนะคะทุกคนพี่ฝนนะคะก็จะเดินมาที่พาร์คเอชอร์ซี่นะคะทุกคนก็จะมาดูกันนะคะพี่ฝนนะคะก็จะมาอัปเดตให้ชมกันค่ะทุกคนก็มาเดินเล่นนะคะที่ปาร์คเลสิบสามด้วยกันนะคะฮัลโหลฮัลโหลเวลคัมชุมมายชาแนลฝน n Paris Welcome And today we will walk around the 13th district of Paris again in Chinatown. So we will update, I will update our new the Choisy until u uh, we will walk around And w e v i e w stop at park ไปเฉยๆว้าว let's enjoy and w a l k with us see you bye bye สวัสดีจากปารีคับผมตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เยาวราชนะคะโอเค let's go มาดูนะคะตอนนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเยาวราชนะคะวันอาทิตย์นะคะตอนประมาณเกี่ยวเอที่มัดเนาะเกี่ยวเอที่ ซสก็ประมาณ4โมงกับ22นะกำวังด้วยเซลเซียสเนาะประมาณ22เซลเซียสนะคะก็ร้านนี้นะก็จะเปิดตลอดนะร้าน ร้าน XO วอาทิตย like oh, yeah. okay, ์ก็เปิดนะอาเว่เลเช่องเช่เสกัวไหนน้องได้ยะ ET o Porsche ่ะโอเคเดินดูว่าโอ้วันนี้แบบอากาศดีอากาศดีทั้งสวันเลยอะดูดูดูมาดูตรงนี้ คืนนี้ก็เป็นผลไม้ผลไม้แบบเอเชียบ้านเรานะคนเยอะนะขนาดวันนี้วันอาทิตย์นะแถวนี้ก็คือแบบคนเยอะนะเย้เดบ,บ,บาบเบเตแมทบาบเบเต อังกอยี่ห้อนี้นะแบบเบเย์เตร้านอาหารไทยไทยเวียงลาว,วเอเวียด ร้านอาหารไทยนะเก็ดเล็กเก็ดน้อยนะร้านอาหารร,าร้านอาหารส่วนมากที่อยู่ที่ที่ที่ปารีสนะ <c oughs> ก็จะเปิดเป็นสองสองเวลานะ <c oughs> ก็คือตอนตอนเช้าประมาณส1บดโมงนะแล้วเขาก็จะปิดตอนสามโมงนะสามโมงแล้วก็แล้วเขาก็จะปิดแล้วก็ไปเปิดอีกทีหนึ่งตอนเย็นตอนเย็นนะ <c oughs> ก็ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งนะแล้วก็เปิดไปถึงสอง สี่ท really no. sure> ุ่มถือว่าถึงห้าทุ่มครึ่งก็แล้วแต่ร้านนะจ๊ะซาเซดเจนูว์ทัวเอ่อทาโบเซนูว์นูว์ทาโมัดโนสียาเลียงอเล็กเตเรียนมันซาเซปูสปาติเก้ปูสพอปูสิชวะเนาะอันนี้มีอะไรมีมีเค้กดูเรียนมีกาโต้ดูเรียนนะจ๊ะฮาเดียนนะจ๊ะมีขนมไหว้พระจันทร์ด้วยนะแม่นะ ดูส <ITA> <c oughs> ิมีขนมไหว้พอะัน <laughs> ด okay. okay. ้วยนี่ดูนี่คือจะแบบคนจะเยอะมากๆเลยนะคือคนจะเยอะมากๆเลยปุกะโอเคอต้องตอ โอเค okay, let's go วันอาทิตย์ก็ปิดตามระเบียบนะ welcome นะคะ hello hello come to fun in Paris this is 13 th district of Paris again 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 Sunday in Paris <laughs> Sunday in Paris what do you think man a lots of people or less of people จะบุกดูมอ้งมอกมงดูมอง Oh, eh? I think that for Sunday there are lots of people. I don't know, but some days they don't have people at all. But because of today there are lots of. The sunny day maybe. That's the beautiful day maybe. <laughs> <laughs> ก็คือคนคนลองกินบาบเตนะเขาบอกว่าเออมันน่าจะเป็นของหวานมากกว่านะสำหรับฝรั่งกินบับเต้ครั้งแรกนชิจูบซงวซี่วซมบับเวซ่วซียรองเดอะสูนอกากองเดอเรดบีนวซีเรดบีนทาโรบอบามิซ ซิตเตอร์ไปพี่ฝนก็จะเอาอีเรดบีนนะคะเอาถั่วแดงแล้วก็เอาเผือกแล้วก็เป็นนมนะเผือกเด็กกินด้วยนะราคาบาบูทีนะคะร้านนี้ก็คือแบบชอบกินนะบาซิเอทัว่บาชิกชะบาชิกาตชงบง ดดมันก็จะมีลิ้นจีมีน้ำมีทีเจลลี่มีครีมมีแบบหลายเมนูมากเลยนะฮะดีเซตซิตเตอร์เลยโอเคมาตรงนี้ค่ะมายืนรออยู่ตรงนี้อ๋อคือเนี่ยก็จะเป็นแบบไข่มุกนะคัวซิตเตอร์เลย ทำนะคะชานมไข่มุกสิงฟู้ถังนะคะร้านนี้คือชอบกิน,นรสชาติเขาดีตลอดนะ mm hmm. คือแบบราคาก็ mm hmm. ตามนี้เลยนะจ๊ะ mm hmm. พี่เขามีหลายเมนูแล้วก็รสชาติบราวน์ชิกกานะคือแบบอร,อ,อร่อยอร่อยตลอดการไหมบบเเอร์ที พี่ฝนเลือกหมายเลข 10, 17 0 1นะหมายเลขหมายเลข17ก็อยู่ที่ราคาของยูโรกับ50ราคา,าราคาชานมไข่มุกราคาชานมไข่มุกบ้านเมืองปารีสลระเกียวจูพีแมทฮะก๋มัวะมาร์ชาร์คแคมเบร่ก็คืออยู่ที่650เหมือนกันกินไปสองแก้วอยู่ที่13ยูโรจ้ะแค่ชานมไข่มุกนะทุกคน อีท <chat S 2> ัสค <icht> er <language> an, ือมีมะม่วงนะอันอันนี้อัน mm นี hmm. ila, ้มะม่วงโบบามิวนี่ก็อร่อยถ้าเซบุ้งคือซีสิทองกัดทองกัดซาเซบุ้งคือมองเซบันนีแอนแมงโกซาเซบุ้งคือทองสังวิวีวีแม่เซัเซ่อาแบบเออเอาแบบบันนี่ซีสอะไรกูซีกินร้านนี้คือแบบ คนเขาก็จะเยอะนะส่วนมากคนเขาก็จะเยอะนะทุกคนอันนี้นะเราก็จะพาแบบพาไปที่ uh, ไปที่สวนนะเราก็จะซื้อแบบชานมไปนั่งกินด้วยนะที่ซิต the b ์บัปเปอร์ชีตซี e ี l ์เบลนน์เฮียร์อ like the name ซิงฟู่ตัง at the um, this shop at the 13th district of Paris so if you would like to know so I will um leave the message here แม ah. ็กซ t ่บ <living> ุ <todavía white> ๊ค um, จ kind of <way> ั้ง Wow. าว n w ว้าวจับมื e กันวีลังจากที่กินชานมะแขงหมดเสร็จแล้วนะคะพี่ฝนนะคะก็จะเดินต่อนะคะเดินต่อมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือก็จะเป็นอืม Nói chung là nó là nhà hàng của anh viên mệt Studio Văn cất mệt gà lê Sáng công sách mệt viên sách bút xa Chia phá Mẹ biết trong cắt thảo lăng Thông báo thao trao là 880 Việc của 嗯。嗯 okay, 我开我的吧，我的吧，我的吧。 นินชีตนะแล้วก็ชอบมันเดินสวนกันนะ <c oughs> <c oughs> ที่ทำงานร้านอาหารก็ทำงาน11โมงแล้วก็หยุดพักหลังจาก3โมงกว่าๆก็ไปเริ่มทำงานใหม่ทำงานไป2กะนะทุกคนอันนั้นคือร้านร้านอ่ขมิ้นซาเสร็มกำบวดเสร็จกำบวดยูเซอร์วิดองเส็จ ร้านนี้ c o n t i น u o u s r v i c นะจ๊ะร้านคอมบสตตรงนี้นะร้านอาหารคอมบสต์อืมอ๋อเพราะสเกลเยอะเพื่อนกินอันนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างถ้าส่มุ่งเ่มันสิ่งที่ไม่ใช่่ Vous le y aller une fois, ils ont dit qu'il fallait réserver pour nous balancer dans la forme. En fait, il y en a deux nouveaux. Il y en a un qui est vers Casitali. Il y en a un qui a beaucoup choisi le pour boiter. <coughs> Moi je sens que c'est pas easy en forme. Parce que j'y ai beaucoup. <laughs> <laughs> You're on the way to. ทูทูเดอะพาร์คพาเดอร์ซีนี่สท่สุดพใกล้ที่ชนะฉันคิ้อพูดว่าพาร์คสำหรับคนที่แบบอยู่แถวเยาวราชนี่นะเขาก็จะมาที่พาร์คกันตรงนี้นะเพราะว่ามันกล้นะแล้วก็ค่อนข้างมีปกนะ ชิวๆมีน้ำพูมีเครื่องเล่นอะไรเงี้ยให้ให้เล่นให้เด็กไปเล่นไม่ใช่ป่ะไม่ใช่ปซะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอาวนูรีฟี่นะคะถ้าเดินตรงไปตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟังแฟกับบริสตนตรงที่เป็นห้างนะที่พี่ฝนชอบไปซื้อของนะัอยู่ตรงนี้นะแต่ยเมื่อกี้พี่ฝนเดินมาอีกทางด้านหนึ่งนะคะนี่คืออาวนูรีฟี่นะคะเดินเดินออกไปตรงนู้นนะคะก็จะเป็นตอเบียกนะคะก็เป็นรถเมโทรตอเบียกนั่นเองนะคะ ดิอาตงซงอากาศดีคนนั่งกินเบียร์คนมานั่งเขียนงานนั่นมีนะคนชอบนั่งเตทาร์แต่นะนั่งเตทาร์คือนั่งเบียงนี่แหละนั่งด้านนอกดูคนเดินผ่านไปผ่านมาดูตึกบ้านเมืองคน ปารีสนะคะคิดสิบสามนะคะบ้านเมืองดูตึกนะคะสวยนะก็ทุกที่หละปารีสค่อนข้างที่จะแบบว่าตึกค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะเห็นไหมตรงนั้นนะโคสิบสี่นเองพี่ฝนชอบไอ้ป้ายแดงๆตรงนั้นนะคะที่เป็นลูกก๋วยเตี๋ยวนะคะนั่นเป็นโ 14. คสิบสี่คนนั่งคนยยงนั่นคนเยอะตลอดโคกระตุ้เสดุยวดูโมเนาะ ดูดูดูมองอันนี้ก็เป็นร้านเบียที่พี่ฝนก็ชอบม,มานั่งชิวประจักก็ชิวอีกแล้วนะจ๊ะร้านแถวนี้พี่นั่งชิวนะ good place to chill ที่กะเบ o ยไม่ e ด้แพงและยังมีโถ่โอตี้ that's really yummy that you have to try I really do recommend hit there เสร็จแค่เทนเฮมมูนะโพกตอส โกาตีนกาตอสเฟอโปรีนกาตอสวุเดียว That mean fourteen <laughs> That's all the noodle So over there is for drink I think ล็คอชใช่ไหมล็คอชเซบาบาร์ and restaurant อันนี้ก็จะเป็น ร้านชานมอีกแล้วเป็นชาถามนั่นเองอันนี้ก็มีชื่อเสียงคนก็นิยมกินเหมือนกันแต่ว่าพี่เหมอชอบกินร้านสิงคูถังมากกว่าอันนี้มันจะหวานหวานเกินทำจริงเนี่ยพี่ฝนชอบกินร้านนี้นะคะสิงฟูถัง,งสิงฟูถัง,งสิงฟูถัง That's It's beautiful. It's beautiful. sunny days. And the weather is so nice as well. Not too hot, not too cold. You can enjoy it. And this one, cold pest. What's the It's ไม่ใช่บัตรโคดิฟรองใช่ป้องนั่นคือเป็นเฟิร์สทเวลทรีน at that zone the noodle shop as well t h a t first uh has first f o r s t thirteen ต้นสู้เนีเราแล้วเรานะคะก็มาถึงที่ปาร์กแล้นะ this park the sushi h the closest park, Chinatown. So mostly a lot of people go the town. <laughs> Especially Saturday and Sunday and beautiful days <laughs> like this. Mm. ใบไม้ร่วงว้าดูแกดิษดูแกดิ Welcome to the Park Chelsea. Yay! Mm -hmm. And we we will explore inside together. That's really nice. I like it. That's not too big, but that's enough for us. Then over there we have Thai Viang as well. Thai Biang, a Thai restaurant. Uh, Re and over there we have Thai restaurant as well. That's a lot, a lot, a lot of restaurants around. so ่ค่ะ let's go inside together เราจะเดินเข้าไปที่พักทีเยูวีซีด้วยกันนะคะเราจะไปดูไปได้วยกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้สำหรับเดือน mm hmm. เดือนออกเทเบอร์นี่นะคะ mm hmm. เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ this paris in October you will see that paris in October Paris <laughs> in October พักโูสปอร์ต as well น e oh, ่สกจุ e ง h สร็จเ n the ุ o ีเ e อ h ดินน o ทเดิ e า s e หสำหรับพี่อีพี่ฝนดูหนังเรื่องนอดําที่ดูไปเมื่อตอนเช้านะถือว่าดีนะสำหรับไทยที่ มีเน mm ็ต hmm. ฟ no ิกเนาะก็เข้าไปดูได้นะคือแบบคือแบบดีอ่ะคือเขาทำออกมาได้ดีมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆหลายๆเรื่องราวมันทำให้ดูไม่น่าเบื่อนะนี่น้ำพุ้เย้น้ำพุ้โอ้เป็นลุงกินน้ำด้วยเนี่ยเห็นไหมเรนโบว์อ่จะดูเะไรอีกวะอ่ะเพื่อน สวยจังเลยภาพไม่ใช่ 4K แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะคนอเออไปค่ะ คุยถึงกล้องนะอยากออกสื่อนิดนึ่งดูต้นไม้ของเขาก็เริ่มเห็นนะใบไม้เขาเริ่มโค่นเห็นนะเขียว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 เขาไม่ใช่เหลืองบางต้นก็ยังเขียวอยู่ประธานอภัยสามทิศจะพูดว่าเหลืองไหมแต่ยังสีเขียวดูแบบเหลืองมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ร่วงตอนหน้าหนาวนี่คือร่วงแหละเดซอมซงโกซงเซตูดิสเปลฮะฟูเลฟเฟย์ฮะดูเหลืองมากเลยเห็นไหม โอเคค่ะนี่แหละพี่ฝนนะคะก็เอามาให้ดูนะคะหวังว่าก็จะชอบกันนะคะก็มาอัปเดตบ้านเมืองปารีสนะคะให้ให้ได้ชมกันนะคะในปารีสออกชวาเบอร์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนี่นะคะคนก็แบบอากาศดีคนก็แบบนอนอาบแดดนอนตากแดดก,กันไปนะคะ่ะก็ว่ากันไปนะก็นะคะหวังว่าทุกคนก็จะชอบกันนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามพี่ฝนไว้นะคะถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้เนาะถ้าใครกําลังจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ปารีสก็สามารถที่จะแบบเออ มาพูดคุยกันได้นะคะก็หวังว่านะคะจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็ได้ก็ยินดีที่ได้รู้จักกานแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย